อ่ะเจอกันหนึ่งครั้งเราเลยเจอโกะ นะ เดี๋ยวมารู้ที่ว่า skill ตัวมันจะเป็นยังไง ที่เขาส่งมากันในกลุ่มนะ เอาตัวนี้เป็นไง ไอข้อความแครูโซเนี่ยก็อย่าแชร์ให้มันไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้ ไอ ไลน์เจอเขาคงไม่ให้ซื้อมีโปรโมชั่นซูโรบี้หรอกนะ <laughs> ไม่รู้จะส่งไปทำอะไร อีกอย่างหนึ่งพวกลบกลุ่มก็เหมือนกัน ไม่รู้จะลบไปทำอะไร ก็เดี๋ยวนี้เขามีจัดไอ้นั่นนะ มีจัดไอ้อาโลเลยนะลบอาโล เดี๋ยวผมจะให้ดู นะ เนี่ย อยู่ในภาพเนาะ อยู่ในภาพ มีแปลกๆนะ ตรงไหนอะ ดูตรงนี้ดีกว่า อะไรบ้างนะ ไหนอะ ตรงไหนบ้างเนี่ย ไหนบ้างเนี่ย ลาย ไม่ใช่ แคมราไม่ใช่ ตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นนะ ตรงนี้นะ ไม่เห็นนะ เขามี edition อยู่นะเขามีไอ้นั่นอยู่ เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปแล้วกัน นะ ก็มีตัวใหม่นะตัวใหม่คือตัวนี้นะ เคยมีแดเนียล ผู้บูชา น้ำแข็งใช่ไหม แล้วก็แดเนียล ผู้บูชาไฟใช่ไหมแล้วก็ ตัวอุลตร้าก็แดเนียลผู้บูชาแห่งเปลวเพลิงใช่ไหม skill แปดดาวนะก็จะเป็น อะไรเนี่ย ปาผลึกคริสตัลใส่ศัตรู ที่อยู่ด้านหน้าที่อยู่ด้าน หลังอ้าว ยังไงเนี่ย ปาผลึกคริสตัลใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหลังมันต้องอยู่ด้านหน้าสิวะ โอ้ ด้านหลังเพื่อสร้างความเสียหาย อย่างต่อเนื่องในระยะเวลาที่กำหนด สร้างความเสียหายในบริเวณ 300% ของพลังโจมตีทุก 5 นาทีทุก 5 วินาที นะครับ ทำให้ศัตรู รอบตัวชะงัก 5 วินาทีใช่ไหม ลองดู skill ที่ 2 ทีนี้ skill ultra นะสร้างความเสียหาย สร้างความเสียหาย ในบริเวณ ด้วยพลังแห่งคริสตัลใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหลัง เอ๊ะมันยังไง ควงไปด้านหลังอะ มันก็แปลกนะ ไอ้ skill นี้ มันต้องด้านหน้าสิ และทำให้ศัตรูกลายเป็นคริสตัลโอ้ สร้างความเสียหายในบริเวณ 600% ของพลังโจมตี เปลี่ยนร่างศัตรู 6 วินาที แปลกนะ ก็มีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะ อีเวนต์ใหม่ก็เป็น ต่อเนื่อง 6 วันตั้งแต่วันที่ 19 ไปถึงที่ 24 นะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 13 นาฬิกาแต่ตอนนี้เท่าไหร่เดี๋ยวต้องเข้าไปดูแล้วนะ เดี๋ยวย่อคลิปนิดนึง เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะ มีการจัดแข่งขันลบกลุ่มด้วยเนี่ยอย่างเงี้ย นะ ดูสิ บินเอาโลดูสิดูมีอะไร XO มีแต่ละทีมดูสิ โอ้โหดูนะ นี่นะ แชร์ก็แล้วกันคลิปนี้นะแชร์เลยนะ แชร์ไปให้พวกที่เขาซื้อข่าว เอ๊ะมันทำกันยังไงกันเนี่ยนะ โอ้ อีกพวกหนึ่งสร้างกลุ่มอีกหนึ่งพวกลบกลุ่มเอ้ย ทำกันจริงจังเลยนะโอ้โห โอ้นะ นี่ก็ตัวใหม่นะ ตัวใหม่เดือนมกรานี้นะ เดี๋ยวจะไปดู skill ใน LHR LHR พอแล้วก็ไปดูกัน เดี๋ยวรอคลิปนิดนึง นะ มาดูในเว็บของ Ranger Handbook นะก็ LRH เราไปดูกันนะ ว่าจะมีมาไหมตัวใหม่ นะ แดเนียลใช่ไหม เทพแห่งการบูชาไม่รู้ว่าข้อมูลมาอย่างนะ มาแล้วเนาะ แดเนียลตัว ตีเวทนะ แดเนียลมันตัวตีเวท ตัวตีเวทนะ Force Damage Electro เดเนียล อินโมเลเตอร์ แดเนียล ดู skill เขา ดูพื้นฐานดีกว่า พื้นฐานนะ โอ้ 2,000 ใช้อะไรที่ 2,000 นะ เวลาออกเวลา cooldown ไปตัวก็9 วินาที อินเทอร์เกนตี 160,000 โอ้ ตี 160,000ตัวโฟเซก แล้วก็พลังโจมตี 200,000 260,000 260,000 ตีกายเท่าไหร่ตีกายก็หนักอยู่นะ 200,000 เอ้า เอ๊ะทำไมตัวไม่ตีกายดีวะ อ๋อ ตีไกลแต่ละระดับใช่ไหม นะ ข้อมูลถูกหรือเปล่าเนี่ยนะ ตีเวท200,000ตีไกล200,000ได้ยังไง มันก็แปลกนะ เรียกว่ามันไม่ถูก เชื่อตรงไหนแล้วเนี่ย ก็เลือดที่2 ล้านใช่ไหม2 ล้าน defense ไม่มี ถ้าเป็นตัว ก็จะเป็นเรื่องที่แปลกมากเหมือนกันนะที่ว่าตัวตีเวทแต่ตีกายเท่ากับตีมากกว่าตีเวทอีก มันเป็นยังไงกันเนี่ย ดูสินะ ดูสิ270,000กับ250,000มันตัวเวท intelligence อันตัวเวทใช่ไหมล่ะ นั่นตีกายมากมันยังไงอะตีกายมากกว่าอีกนะ move speed เร็วมาก move speed เร็วมากแล้วก็ยืนที่350 390นะจะยืน โอ้ก็ยืนไกลอยู่พอสมควรนะยืนไกลมากพอสมควร พอๆกับไอ้ แซลลี่มั้ง พอๆกับแซลลี่นะ splash วงตี splash ที่160ใช่ไหม critical ไม่มีแรง critical 100% เท่านั้นเอง นะเราไปดู คลิกไปดู skill นะ skill แรกนะ โจมตีด้วยคริสตัลใช่ไหม strike Damage ต่อเนื่อง ในพื้นที่100ในพื้นที่100เป็นเวลา5วินาทีใช่ไหม cooldown 7วินาที นะ ทั้ง damage ทั้ง stun ใช่ไหม ในพื้นที่100ในพื้นที่100แล้วก็ ส่วนไอ้ damage เนี่ย มี factor ที่300นะเพิ่มพลังโจมตี300ใช่ไหมทุก5วินาที ว่ากันนะ แล้วก็ cooldown นี่ก็7วินาที เป็นไปได้มากเหมือนกันเปอร์เซ็นต์ ส่วน skill ultra นะ skill ultra ก็จะเป็น อยู่กัน แล้วเข้าไปดูอีกทีหนึ่ง ในพื้นที่80อะไรเนี่ย เทอร์โพลิเมอร์ ด้วยพลัง ก็มี damage ต่อครั้ง ในพื้นที่ 80% คูณ600คูณ600 implement ไม่รู้สิ เปลี่ยนศัตรูใช่ไหมเนี่ย อันนี้เปลี่ยนศัตรู เป็นพึกคิตัน เป็นศัตรูเป็นพึกคิตัน cooldown 13 วินาที โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย คลิปที่แล้วนี้ก็ผิดไปนะ ไอ้ที่ว่า ไอ้ ยกเลิก skill ยกเลิกอมตะใช่ไหม มันเป็นเกราะไอ้ตัวแมวผมไม่แน่ใจเป็นเกราะ อันนี้ไปดูอีกที ไอ้ตัวนี้รู้สึกเหมือนมัน จะพูดว่ากากดีไหมอ่ะ รู้สึกว่า ในความรู้สึกเป็นตัวอย่างนี้นะ รู้สึกว่า ไม่คุ้มค่าเลยนะประมาณนั้นแหละ ดูไอ้ตัวนี้ดูตัวแมวนี่ แบล็คด็อก นี่ก็ไม่ใช่นี่ แบตก็อ่อนอีกอ่ะ ไม่ต้องมาช่างเถอะ ไอ้แมวใช่ไหมแมวจะ มีเกาะกี่นาทีเกาะ 2 นาทีใช่ไหม2 วินาทีใช่ไหมเกาะ เพิ่ม เกาะอีก2 วินาทีนะตัวนี้ มีเกาะ2 วินาทีไอ้แมวเนี่ยนะ แมวไอ้ เกะคุกกี้นะ คุกกี้อะไรนะ โมจิเกะขนมโมจิเนี่ย ก็ลำแสงแห่งความสุข happiness สำหรับคลิปนี้ นะ โอ้ยไม่คุ้มค่าเลย นะ สำหรับกิล นะกิลก็ต้องการรับคนอยู่นะ รับมากอยู่ นะ ไหนอะ ไอที่รับคนนะตรงไหนอะ ตรงนี้ใช่ไหม นะ ที่รับคนก็ต้องการรับคนอยู่นะก็ประมาณนี้นะสำหรับกิลก็ SEO กิล นะ Special Edition Oganization Oganization นะ ก็ไม่เกิน U27 U23 แล้วก็สองระดับนี้รับ 1 ท่าน ไม่เกิน U20 รับ 6 ท่าน S 20 ท่าน ระดับ M อีกหลายท่านนะ ก็ประมาณนั้นนะ สำหรับกลุ่มก็ตามลิงก์ข้างบน หรือจะดูในลิงก์ก็ดูในคลิปก็ได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน บ๊ายบาย